โดยภายในงานมีสาธุชนชาวท้องถิ่น และกัลยาณมิตรผู้มีบุญ มาร่วมงานบุญอย่างพร้อมเพรียง ซึ่งได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะได้ร่วมพิธี กล่าวคำอาราธนาศีลห้า และพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย โดยมีกัลยาณมิตรด็อกเตอร์สุพิชชา ปั้นประเสริฐ และครอบครัว เป็นประธานจุดเทียนใจ จากนั้นเป็นพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัด โดยมีกัลยาณมิตรสุนันท์ กัลยาณมิตรสมบัติ วงศ์เกษมสิริ เป็นประธานทอดผ้าป่า ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรแพง อินทรักษา และกัลยาณมิตรทองแผ่นศรีกุลบุตร เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ประธานทุกคณะและสาธุชน ก็ได้น้อมถวายปัจจัยไทยธรรม แด่ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ตามลำดับ ก่อนที่จะได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และน้อมถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ต่อมาในเวลา 12:30 น.ได้จัดกิจกรรม Small Group โดยกัลยาณมิตรดร.สุพิชยาปั้นประเสริฐ ได้มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องพลังแห่งการทำสมาธิ และการแบ่งปันข้อคิดธรรมะที่นำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวัน เพื่อเสริมสร้างความสุขทางใจแก่ผู้ร่วมกิจกรรมทุกคน จากนั้นในภาคบ่ายก็ได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมและฟังปกิณกธรรม จากพระมหากรกฎกรชาชโย ซึ่งท่านได้เมตตาพูดคุย และให้ธรรมะเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบารมีให้กับสาธุชนทุกท่าน ในส่วนโรงเรียนสอนภาษาไทยในสัปดาห์นี้ ได้เปิดสอนในระดับ Intermediate หรือระดับกลาง ซึ่งมีชาวท้องถิ่นให้ความสนใจและเข้าร่วมเรียนตามปกติ โดยมีกัลยาณมิตรทันเลธิ ได้ทำหน้าที่เป็นคุณครูอาสา สอนภาษาไทยให้กับชาวท้องถิ่นในครั้งนี้ค่ะ